ก็ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
อ่าแล้วทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเองก็ ได้ได้สนับสนุนคอนเสิร์ต ในหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายแนวทุกประเภท แต่ดนตรีแจ๊สอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้จับต้องเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นโอกาส อันดีมากเลยที่ที่พี่ปิ๋วมาเสนออะไรที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
กว่าที่ที่เคยจัดมานะครับ ปกติอาจจะ weekend ใช่ไหมฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่คราวนี้นี่หกวัน แล้วก็กลางเมืองนี่เอาแบบจริงๆ เพราะทุกครั้งที่จะเป็นจัดตรงตรงสวนตรงอะไรใช่ไหมเราเบื่อแล้วเราอยู่ในเมืองดีกว่า
ค่ะ อ๋อใช่เป็นแจ๊สสำหรับคนเมืองใช่ไหมคะนะคะแล้วก็คราวนี้รู้สึกว่าโอ้โหมีศิลปินบึ้มทีเดียวจริงๆแล้วบอกว่าโอ้โหรู้สึกว่าบอกว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยจะรู้สึกคุณค่าของสิ่งที่ให้โอกาสเขามากเลยอ่ะใช่ไหมคะเพราะมีศิลปินที่มาร่วมงานกันมีใครบ้างคะคุณจุ๊บ
อ่ะ ครับ ครับ ก็
เยอะเลย
อันนี้พูดถึงของ
ศิลปินไทยฝ่ายไทย
ของไทย
ค่ะ
ของไทยนี่เราจะมีเป็น พี่ติ๊กชิโร่ใช่ไหม
โอ้ค่ะ
ก็แต่ว่าอาจจะมาเล่นในแนวที่เป็นแจ๊สนะฮะ
ค่ะ
เป็นบลูส์แล้วก็
ค่ะ
มีมี พี่จีเองอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นใหม่อย่างอย่าง เอ เอฟ นะครับพัชนัทกับพัชชาก็อยากจะดูว่าเขาจะร้องแนวไหนกันแน่นะครับ
ค่ะ อ่านะคะมีลุ้นมีลุ้น
นอกจากนั้นก็ยังมียังมี นักดนตรีไทยที่ที่เก่งๆที่ไปเป็น
ค่ะ
guest ให้ศิลปินที่มาจากเมืองนอกด้วยอย่างเช่น
ค่ะ
สุเมธแอนด์เดอะปังเล่นให้ใครครับพี่
ค่ะ
บอกได้เลย
อ่า
ฮัลโหลเล่นเล่นกับแอนนาคีค่ะ
ค่ะ โอ้ว้า
ซูเมธแอนดปังก็จะต้องมาร้องเพลงจีบนักเอ่อ
ว
อ่า
นักเอ่อเรียกว่านักร้องสาวแอนนาคี
อ๋อนะ
ครับ
แล้วก็มีมิ้นอินฟินิตี้ก็จะมาเป่าแซกโซโฟนให้กับอิงเกิลมารี
คะ
อ่าครับ
นะคะ
อ๋อใช่ไหมคะ
แล้วก็มีน้องอุ๋มนะคะน้องอุ๋มวริดาก็จะมา
ค่ะ
บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์
ว้า
แล้วก็เพลงเพลงเพลงรัก
ว
ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้
ชื่อ Since I Fell for You
ของ ของทางทางสถาบันก็คือการ
ค่ะ
การไม่มีเวทีที่จะเล่น
ถูกเลยค่ะ
นะฮะ ดนตรีนี่มันไม่ใช่แค่เรียนรู้ท่องจำแล้วก็เก่งอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
องค์ประกอบที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือผู้ฟัง นะฮะต้องมาตรวจสอบตัวเองกับผู้ฟังตอนนี้เราจะได้ประสบการณ์จริงและจะรู้ว่าไอ้คำว่าดนตรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะพาเราไปรอดไหม นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะมาเจอคนผู้ฟังและก็ในโอกาสสถานที่จริงแบบนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับพวกนักศึกษานะฮะนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆก็ไม่มีโอกาสไม่มีใครให้โอกาสให้เหล่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้ก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ถือว่าต้องขอบคุณนะฮะทั้งคุณทั้งทั้งฝ่ายจัดรายการทั้งหมดเลยคุณคุณจุ๊บคุณโจคุณปิ๋วเนี่ยที่คิดอะไรกันนี้ขึ้นมานะฮะขอบคุณแทนพวกเด็กๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหตุใดถึงเซ็นทรัลเวิลด์ถึงได้เปิดเวทีนะคะเปิดสถานที่ให้เกิดเหตุการณ์เก๋ๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ ก็เพื่อตอกย้ำความเป็น the largest shopping destination in Bangkok นะครับ ก็ขอบคุณสิงห์นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ปิ่มนะครับที่ ให้โอกาสสถานที่เรานะฮะในการที่จะมอบ rewarding experience ให้กับคนที่ใจกลางเมืองนะฮะแล้วก็ทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษา ซึ่งสามารถเดินทางมามาจอยกับไอตัวมามาดื่มด่ำบรรยากาศของ Jazz Festival เนี่ยนะครับที่ Central World นะครับก็ถือว่า เป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะที่ใจกลางเมืองและยิ่งใหญ่จริงๆนะครับผม